สวัสดีจ้า อ่า วันนี้นะครับผมก็จะมาดูเกี่ยวกับใครนะครับที่จะสมัครอินเทอร์เน็ตนะครับ ใน True Wallet นะครับ มันจะมี flash sale อยู่นะครับ ก็คือวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำโปรเน็ต flash sale กันเลยนะครับ ก็คือโปรเน็ตตัวนี้นะครับที่ผมบอกมานะครับ ก็คือโปรเน็ตไม่อั้น ยี่สิบ เมกะบิตนะครับ ราคา สองร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ทุกคนลองไปสมัครดูได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าลองอ่านข้อเงื่อนไขดูก่อนนะครับ ข้อเงื่อนไขตัวเนี้ยนะครับใน True Money Wallet มันจะมีตรงนี้นะครับ ก็คือผู้ใช้บริการจะได้รับสิทธิ์นะครับ ความเร็วสูงสุด ยี่สิบ เมกะบิตต่อวินาทีนะครับ ในปริมาณ ห้าสิบ กิกนะ หลังจากนั้นใช้ได้ต่อเนื่องที่ความเร็วสูงสุด หนึ่ง เมกนะครับ ทุกคนลองไปสมัครได้กันดูนะครับ โอเคครับ คลิปสั้นๆไว้เพียงนี้ครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้กันเลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย กิ้วกิ้ว